สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ ลุง
บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็สิพาน้องรุ่งมาเลาะตลาดป่าเนาะ ตลาดขายของป่า ตลาดดง
สวัสดี
มื้อนี้
ไปครับ ไป ลงไป ไปเกิบจะมีอยู่บ่
บอกให้เขาว่า
ไปละ โปรดซาแม่ลูกไปก่อนละ
กบทอดก็มีเฮ้ย
ฮะ
กบทอด
เขียด เขียดแห้ง โอ้ย
มาสมัครเรียน
เจ้าไปทางใดเด้อ มันยุบมือเด้อ
เก่งน้อย อายังเก่งน้อย ไอ้น้อย เขาบอก
<laughs>
มันใหญ่นะเนาะ ตัวน้อยๆ
อันนี้นะหนูน่ะ เอาบ่หนูไปปล่อยเล่นในเฮือนน่ะ
นอนเลย นี่ป้ามา
<laughs> โอ้ย บักหัวลาย เอาตัวใด เอาตัวใด
นี่ ปล่อยกันเลย นี่ นี่ นี่
ปากก็มันใหญ่
โอ้ย ใหญ่เลย นกเดือน 4 นี่
ตัว 300,000 ตัวใดก่อนนี่นะ
ก็เลยเห็นเราแค่คุยแค่คุยแค่คุยอยู่
ไปซื้อไปเลี้ยง
300,000 ตัวใด นี่ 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 มาเบิ่งนี่ นี่ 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 นี่
อยากได้
นกแก้วนี่
อยากได้อันกระต่าย นี่นะ นี่ นี่ หมอเอื้อย
กินง่าย เลี้ยงอาหารหมู เฟืองกิน
<laughs>
ตัวนก เราว่า
ผู้นี้มันตายคามือลุงเอ้ย เออมันหูเนาะ มันคือหูอีไรว่าสีขาวกูเบิ่งคักเลย
นกตัวนี้ปลาด้วยนะ
นี่
พอดี
ตาม
เอาบ่ละวัน
เอาหล่นนะต้องใส่ให้อย่างนี้
เอาบ่ เอาอะไรเลี้ยงเองแล้วไม่ได้สนใจนะ หาคนให้จับของ
ตัวผู้ ตัวแม่เพนด้าน้อย
เสียบไปไว้ในใส่
ใช้ก็ได้ดอกตัวใช้กระต๊อกกระแตะอิหยังก็อยู่ปล่อยมันเดินมันเดินกินหญ้าไปก็เลย
ฮะ มีแต่หมาเลยอย่าเห็นมันในนั่นลูก
เอาตัวไหนครับเอาตัวนี้บ่
อยากได้บ่
เอาสีไหน อุ้มเอานี่
เท่าไรก่อน ตัวเท่าไรก่อนฮะ
ตัวแสน
นั่น
อุ้มโลดมันบ่
เออ มันยันนะปล่อยเลยได้ เนาะหำยันแล้วปล่อยเลยได้เนาะลูก
อีกก้อนนี้เนาะ
เอาตัวไหนวัน
มาซื้อได้เอา
ตัวเดียวเห็นไหมเนาะ
ตัวเท่าไหร่ก่อน
ตัวแสนห้า
150,000
ตัวเทิกบ่นี่นะ
ตัวใหญ่200,000
3 6 18ตัวละ200ปลาย
นี่ตัวแม่ นี่กับแม่นี่กับแม่ เป็นครูโลดเกิดลูกมากเลย
โอ้ย เรื่องขาย
เอาสีได้ครับ
200ปลาย
เอาสีได้
กินร้ายกับขี่ร้ายได้ก็ตาย
หมอนี่นะจับแรกๆนะจับข่อยดอกจะน้อยก็แห้งเขาแห้งเขานี่นี่ เออน่ะน่ะน่ะ
พันเจ็ด
ขึ้นแล้วได้
ช่องนี้
นกอันนั้นโตเท่าไหร่สิ นกแก้วบ่หรือนกกี้
แก้ว แก้วใหญ่อะนะตัวปากแดงอะ ปากได้
ปากได้อยู่บ่
350,000เลยสิข้าวตัวเดียว ตัวปากดำมันไม่แพง
งามนะสีแดง
ปากแดงมันปากดำมัน250,000
มีเด้อหนูเด้อ
เขาจะตัวเขาตอนเขาไปเอาไปเลี้ยงเขาจะเอามาขายคืนนะจะจับได้บ่นี่นะเนาะ จับได้อยู่บ่เขาซื้อไปละ
นี่เลยตัวเจ้า
น่ะคอยซื้อไปแล้วมันบ่ปากเสือเขาจะมาคืนเจ้า
บัดมาจื้อข่อยในได้บาทนี่ โอ้ย
ชื่อ
นี่คนงามเนาะ
สบแดงนะของเจ้า สบแดง
จะครบก็ได้เนี่ยซื้อลำลาวเนี่ย
สบแดงมาถาม
เออแม่นตัวนี้บ่
แดง มันหักบ่เว้า
เดี๋ยวก็ว้าว
มันบินกลับมาบ่
จะปล่อยเลย
ตอนเราไปเลี้ยงอะตอนเราไปเลี้ยงใหม่กะ มันใหญ่มันกงมันขาดมันไป บินขึ้นป่าไปเลย
เรื่องยังเรือนเจ้าสบแดง มากกว่าซื้อให้ มาเลย
ตอนนั้นก็ต้องบักใหญ่นะมาขายคืนเรา
ขายเลย
เอามาขายน้ำลายเลย
เรื่องยังเรือนเราจะขายเอามา ชื่อตลอดแล้วทางนี้บริการแล้วว่าจะมีขาย
ได้ ตายฮะ เอาสีขาวฮะเอาสีได้ครับ
เนาะ เอาไปปากได้กว่าเอานกไปได้คนจะได้นก
ปากได้แล้วนกแก้วสดเป็นตัววายนกแก้วใหญ่เนี่ยปากไว้เลย
มันปากแล้ว
เออปากแล้วนกคนเลี้ยง
จะให้มันปากมึงลูก อ้าว ถ้ามันปาก
ออกแอ๊กออกแอ๊กจนมันปากไปให้เบอร์จากคางกำลังเนี้ย6 เดือน
ยังเล็บโทรศัพท์กูตายเลย
เจ้าเฮ็ดของงามไป
<laughs>
ลง
ให้เอื้อหลาดอุ้มเอา จะนอนมาสิจับโยนทิ่มฮะ
เจ้ามา เจ้ามากับผัวเจ้ามาสร้างข่อยไปกี่ชื่อเลย สร้างข่อยเนาะ
พอซื้อไปหลายโตแต่ได้โตเดียว
ไป เออ
บ่ได้ได้ 500,000 <laughs> ได้บุระโต
เท่าไรก็นกเนี่ย
นก350,000
ตัวละ 350,000กระต่าย150,000
กระต่าย150,000
300,000เท่าไหร่รวม500,000บ่ <coughs> มาซื้อหยังไปกินบ่
อุ้ย มาแล้วแม่มาพี่เฮ้ย
งูสิง อ่ะเปิดโลดนะเฮ้ยไว้กลับบ้านก็ได้
น้ำผึ้งเด้อน้ำผึ้งเด้อ
มันผึ่งเดือนหาในเดือนหก
ชุดไปได้
เพิ่งสดบ่
ชุดลูก
มาก็ได้
ขวดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้หัด100,000ตัวนี้150,000ชุด
อันนี้100,000
เออ
อันนี้ 150,000
นี่ บอนี่ตัวนี้แสนเออ
เอออันนี้ 100,000
เออ100,000อันนี้ ต้องขักแน่ได้อันนี้ขักที่หยัง ตัวนี้150,000โลครึ่ง ฮะน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งสด
น้ำผึ้ง
บ่ได้ผสมน้ำบ่
เออ น้ำมันก็ไปแต่น้ำไหนค่ะผสม <laughs> เอาสองเนาะ
บ่เอา
เดียว
ซื้อซอยอันนั้น
ซื้อซอยแน่ลูก
ซื้อไปไว้กิน
ซื้อเมื่อไว้กิน ยาดีกระเพาะ
แม่นบ่
กินใส่ขมิ้นเด้อขมิ้นขึ้นเด้อ
โอ้ย บ่มัก
สาธุบาดเฮาเจ็บมันไปตุ่ม กาดีเราได้อันนี้ค่ะ
ลูกจะซื้อยัง
น้ำผึ้ง
คือไปยัง
กินนี่บ่เอานะ
<coughs> ซื้อไปไว้กิน
บ่ผัก
อุ้ยต่างอยากกินเลย
กินใส่หมักนาว
ตามมะนาว มะนาวกินเอาหา10,000
นี่อยู่กับนาว
นี่บ่
เจ็บคอเด้ครับยาดี
อันนี้เอาบ่
เจ็บคอ
จะแดง
ลูกหาที่
โอ้ บ่เขาซื้อ
ลูกปลายได้นี่เนาะ
หอมแดงบ่
ใหญ่ใหญ่
ไปซื้อส่วนใหญ่ อยากส่งเขียว เท่าไหร่นะ กบนะ เท่าไหร่ชมกบน่ะ 50 ว่านะตัว 10,000
<coughs> เออน้ำตาลเนาะ <coughs> โอ้ยกะลงกะลอกหนูหนี เด้ของทอดนี่นะบ่อยากเลย อาจจะบอกมะม่วง
ตานั่นแหละ
ฮะ มะม่วงบ่
ฟังอะไร แสนหา ขอโทษเลย กบเขาตรงนี้เลย 150,000
บ่ได้ก็150,000 100,000ไปข้อยสิเอาไป ฮะ
บ่ได้ มันมีอะไรกิน นี่เลยเลย
120,000ไป อ้าวข้อยขอ120,000 เบิ่งฮะเบิ่งดูฮะ
รูปจะเอาจะไปหา
บ่เราว่า130,000แล้วว่ะ
ได้ พูดเลย เงิน มือในกบ
จะไปขัวอะไร
ฮะ120,000หั่นล่ะ
120,000เฮาซื้อแล้ว
เออเอา130,000ก็ใช่
ราชการ
<coughs> แล้วเราก็สิซื้อซอยซะ
นับมาดูได้จากตัว
พยายามตายอยู่อันนั้นน่ะค่อย
ฮะ
กบกับเขียดแต่งกันตายลง อันนี้
ลูกกับดิบ
เท่าไรนี่นะ50บ่
อันนี้20,000อันนี้30,000อันนี้กินได้เลย
เท่าไรก่อนนะ
30
ตัวได้กินได้เลย
นี่เอาตัวมันกินเลยเอา
เป็นกองค่ะยังดี
กินอยู่บ่
เออ
เอาอันสตรอเบอรี่นะอันหนึ่ง อันตัวเทิงนั่น เออ ได้
ฮะ
เท่าไหร่นะ หวานบ่ หวานแซ่บ สามอย่าง 50 คนกันได้ เดี๋ยวเขากินหมด
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อ มาเบิ่งสองเอื้อยน้อง เพิ่นมานั่งถ่ายอยู่รถพี้ มานั่งเบิ่งกระต่าย ใส่ มานั่งเล่นกระต่าย เอ้ย เอาผ้ามาเช็ดโมกให้น้องแหน่
มันยังไป มันยังอยากไป มันอยากกินของกระต่าย
เอาผ้าเช็ดโมกให้มันนะ เฮ็ดหยังเรา เออ ไว้หั่นแหละครับ ไว้หั่นแหละ
ไปนะ
จะไปใส่ จะไปใส่ จากนั้นมันสิตายนี่ อิหยังอันนี้
กระต่าย
สิเอาเข้าในบ่
มันจะเอาเข้าไปดิ
เข้าในก็เข้าเลยแหละ
ไป
นกก็สิไว้อยู่นอกครับบ่ สิปลิว เอามาโลด
สิได้ไปต่อแล้วพี่น้องเอ้ย สิเมือบ้านนะ สิเมือบ้านละโมงหั่นแหละ มาแวะตลาดก่อน เบิดไปหลายแสนเนาะ เบิดไปหลายแสน ซื้อนกกับกระต่ายก็เบิด 500,000 แหละ ซื้อของอยู่ของกินเลยเนาะ ไปแล้วป้าลุง สบายดีป้าลุงแล้ว ทู บ๊ายบาย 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 เอื้อยกับน้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย หาม บ๊ายบาย เออ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี